nhiều hơn chứ còn chưa hết mình thích cái pha nào thì có nên nắm lại không chứ 5 luôn chứ không เฮากอมาแตสเจ้าโอคานาเนาะพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมาพบมาพบกับสาวเล่าส้นเก่าเสิ่งเคยเมื่อนี้สาวล่าก็ได้มีโอกาสพาเอร์ลัมมากกับอัลมาสการองค์พระธาตุโพนเนาะในเมื่อนี้เฮาวกาส็สิพาพี่น้องไปเที่ยวพิสมพระธาตโพนในรอบหลายเดือนที่เฮาหากมาเดอนนี้ฮาวก็เนากับมาสร้างดอกมั่วพิเศษเฮาวคือเก่าดอกออกเนะาะกับฮา ซัลาสิเอาไปงไงตทำประปุตข้<ม>าวดอกตอนนี้ค่ะโ<า>ดยแม่นแล้วกำมันคือปกตินี่แล้วแม่มัน,มนปปเอาทูบมาทูบทูบเก็บว่าเอาจังสี่ก็ได้นะแม่อันนี้คือเคนพับกีบดอกบัวดอกบัวนี่คือเคนสง่งวัดโดยเฉพาะบ่แมโอ้ เอามาแต่สาวเนาะพีน่นางงคนยังบวงมาลายก็บันไดวช่วยกับบตมขายเลยนะโดยอืมวัวกินน้ำได้ตลอดมออืมกอะไรทเตยมาส่แ่บมส่งเลดา้าแหละลูก้ากรจับมาส่งหาโอดอกดาวเฮืองก็คือกันเหม็นวะอืมดอกไม้ทุกชนิดคือการเบดโดยโดย เลยเดี๋ยวอันนี้เพื่อนจะมาส่งอันนี้ก็ส่งด้อกันอันนี้เพิ่นก็ยิบมาส่งด้วกันเหรอโอ้เลยเพื่อนผัดไหเนาะสะลาออกจากองสูตรเนาะ ยง่แรงคนเนาะช่วงยง่พูนโอดคอยมาแต่ช่วงช่วงออกพรรษาหนีแก่คนสีไลยู่เนาะช่วงเลยช่วงประจำปีบเปล่าไหมเป็นสายกับปากเซ่งเดือนตามเพลง าเที่น,นี่สูงใหญ่กว่าแต่ละปีก็อดอกบ,บัวเราได้ซ้ำลิดลุ่ลวงแล้วเดี๋ยวห้าสิบปหววขันหมักเบ,บ่งน,นขันหมักเบ่งเนาะสิพาบล่า,าลไปกาไปไหว้บล่าเห็นอะไรยังห่อนอยู่ดิเอาเอาออกดูยังหนาวหนาวเนาะ ี่จุดที่ว่าบ้าเนาะคันบ้าก็คือมีแต่คันหาเนาะถ้าผู้ใดอยากบ้าขอสุขอลาภขออีกยังก็แล้วแต่เนาะให้หนึ่งข้อเนาะพี่น้องก็คือคันบ้านี่ก็คือเป็นคันหาเนาะส่วนว่าคันแก้เมื่อสุกสุมวังในสิ่งที่ปารถนาเล้วเนาะก็มีคันหาคันแปดคันหาแล้วกัคันแปดที่โซนเรียงรายกันอยู่เนาะก็คือคันหาคันแปดเลยมี อันอันมีคันมะเบงเนาะคันมะเบ้งใส่คว้าเลยกะมะขามยาโกกเลยกับผลไม้เนาะพี่น้องแล,ล้วก็ต้นเทมาบะเนาะพี่น้องที่ฮีดข้องนั่นก็คือถานผู้ได้ยางเอามาเสริมผลลหม้ร่างไม้เอามาต่างหากหรือว่าน้ำยังต่างหากแล้วกเพิึนกะนสีที่เสริมก็เอามาต่างหากเนาะกะ็คือในามฮีพผ่นค่ะคือ หาได้มาแก่ก็คือขั้นหาขันเปดแล้วก็พพ่อืมขันบองเบงใส่คว้าอะไรก็มาขัามยากอกอะไรก็มะกล้วยหรือว่าผลไม้นั่นเองเนาะพี่น้องเราพอมทั้งต้นนาเนาะถามมาแก่เนาะตอนนี้ค่ะคือจะมาบ้าบ้าเรื่องอยังนั้นอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนพี่น้องอ่าตอนนี้เฮากระิเริ่มไปเลยเนาะโอเค บอลบงการปองกันตมากงะก็ให้ได้อย่งดีให้คปนนกันได้เินได้าเป็นก้อนเปนน่แล้วูค้าอาชิตต้องงานทุกๆุกคนก็ขอ

เมื่อกันดำกันหาสีน้ำหอมเขาเอาถุงพาพ่อขึงถุงเท้าพอจะรีดอันแข็งนี่ไรไปบัดนี่เฮาอันเราขีดรีดเราใส่แล้วนี่เราเคขือไปเออแบบได้ก็เจ้าว่าแนะนำเลยแบบนี้บอกอยากได้แบบนั้นบอกเออแม่แม่แม่ในนีนี่มียันนะแบบนี้แบบดีแบบมียันต์เลยแบบนี้ยัน กระเทงกันเลยเอาไปใส่กันมชานจะได้เงินเอาไปหาคนสิ่งชัดคิดคู่บ้านคู่เมืองเฮาเนาะคู่บ้านคู่เมืองเอาหน้าหลายปีแล้วบไปมาาปีนี้ต่างเก่าต่างใหม่ได้โปรตีนเก่าได้คันบางทีเอาเข้ากับอาเจี้ยเจ๊กี่กับชิบวัตรึงคนนั่นแหละคือบ่เข้าใจว่าเฮามาต้องมาจังเดย อันนี้ห้ามาันี่แม่พู้อยู่เพื่อนโอ้ขนมมีเข้ากับเอาต้นนีหันเลยอนี่ก็มีปิ้งไขโต้น้ำเนาพี่นนองปิ้งไขโตนหนีทอาไรนี่ตัวหาสิพันเ์่ะถ้าเป็นแบบนี้เดยโอ้สาเนาะกราคากับสิแตกต่างกันเนาะนางมูนี่เด้ปิ่งฮะสิบหาว่ะ ปะนีนสีชิมหาปะดุกปะโคลปะเข่งโอ้ปะเข่งมีเหร่ปะนีนเนี่ยสีชิมหาเขาบอกปลาดิบมันกระซำผิดเก่าโอ้โดยมา,ม,ม,มาเผาปิ้งปลาพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเส้าเข้ามาแต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยทองเนาะตอนนี้ก็มางตรำม,มังหุงจะป,ปิ้งตับปิ้งไต นั่นแหละพักอย่างเง้นพักพักักนะมากินกับกปุ่นนี่มากินกับใส่บะมี่พักอยางเงีอันนั้นคือพักใส่เนงื่อเออมันอยู่ทั้งลุมมาด้จะเบิ่งรึป่ะอยู่ทังลุมเนี่ยไมล่ามาคือบุไดพักว่ะ <ah> คือได้ติขกรปุกเบิ่งดะเบิ <h <h ่งด้วยะอยู่ทาง่างนะผู้นั้นอาย่่อขนา จะเอาไปไหนเป็นอะไรไหมล่ะอร่อยมากอร่อยมากบัลล่าดีอร่อยเปล่าอุ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องพาพบัลลากินเข่าก่อนพาพบัลลากินเข่าก่อนกับปีมิ้นวะลงพาพบัลลากินเข่ากันเนาะแซ่บอยู่อ่ะกินเข่าอยู่ประทาดฝุนเฮ้ เดี๋ยวกินข่าวแล้วค่ะจังสิบค่ะอย่างหมาเนอเดี๋ยวพาหมึกหลาไปเกลือปลาเนาะเดี๋ยวเราซมหมึกหลาไปเกลือปลาเนาะนนี้ขากับมาหอดบึงโอ้บบเมนบึงดีเน้องน้องคือเป็ดหัวสำเร็จแเลยเนาะก็คือป้องกันลูกหลานตุกและเนาะพี่น้องก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำเนาะก็คือมองนีก็สิมาเกลือปลาหรือว่า มาให้อาหารปลาหันแลเนาะพี่น้องเดี๋ยวห้าวกับสิไปเบิ้งไปเบิ้งไปซุ่มลูกล้านกับมาเนี่ยนี่กับหลายขุนหลายคนเนาะเอาสองพ่อโอ้สองมือก่อนพ่ออ่ะพ่อเทนกำเนืองมาเนี่ยเบลยเบลเอาพ่อให้แม่คล่องคล่องแม่พ่อให้แฟังที่ล่ะ หัวอาหารป่าขอห้ทอก็แม่ก็พี่แม่กัหลากหลายสุขภาพแข็งแรงคอห้บ้าดมีบ้างลังใหญ่ขอห้ยวยดขยให้มีรถค่านรู้รูเอาเขาบ่ไดมาห้คนได้กินเนอะห้ป่าเด้ไปเจ้าจะซิมบอม

หนวดปากสง่าสง่าสง่าเบีบนีข้าวตรงสื่อมาปลาอะไรล่ะโอ๊ยบักลาบักลาบักลาอย่าขึ้นมันสวบค้าสีเห็นเนี่ยไหนบ้าหญ่มนทิงบนาแงเพ่ใ้่หมนาทิ้งมาทิ้งเป็นใหญ่กุมเนื้อโอ้บ่งเน่้เบ่งเนยเบังเน่มาไมาทิ้งเถอคุณนันคุณนัน ปลาื่อนปลามีถั่วทักนะเขาจะเอเกลือได้ขึนก็มีถั่วคือกันเมื่อนห้เมั่หลายอย่างเลี้ยงยุบบนีมกินตัวใหญ่หลายก็บอยากกินด้เนะ่นอ่ ะนะตัวต,วตวหนึ่งตัวหนึ่งมันโลจ็คโลหาโลเออสี่หาโลพูเลวนี่นาพูนาหูจนสัมปลครึ่งปลครึ่งไงตัวใหญ่ใหญ่กวาเน่ขาบอกตัวใหญ่่กาเนี่ยอืม มาเจาะบึงมาเจาะบืงเกลือปลาเมดหันมาดูแอบแอบปลา้าปลา้าเออเต่าดอนเต่าดอน ไี่ดนะเห็น่บเห็นตังเาเป็น่องเหาได้หหมเห็นตังเาเลยเ้ยพอน่ะพ่น่ะป้าขี่เพนเนมาแน่นเพมากินเพ็นซึ่งกินอย่างดีได้เพ่อพส่องหมุนละ่อนเออผอมสอง้อมเออผูกผูกมากอะ่ผูกบ้ามบ้าม ก็คือเบื้องหลังที่เพิ่นเห็ดถูเผ็ดเทียนไหวตาบนมัสก,การองค์พระธาตุโพนเนาะพี่น้องอ่าแล้วก็องค์พ่อแทนคำเหลืองเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลไกเนาะพี่น้องเนอันนี้เคุณนสียเอิ้นว่าสีเทียนเนาะเทียนเผงได้พี่น้อง นี่คือเทียนเผิงหวานเฮาเนาะหลังจากที่ว่าคนซีเป็นเสศษแล้วซีเป็นเสศษแล้วคนก็สิมามาตาดัดมาตัดเป็นเทียนคันหาอันนั้นคนกระซิตัดเป็นทอนเป็นทอนเห็ดเป็นเทียนคันหา จะคอยสีลงมาจะเึิงเนาะซีจนว่าได้รูปแบบตามขนาดที่ว่าพนต้องการเนาะพนก็สิเห็ดเป็นส่วน สำหรับไปที่เป็นผ้าเขาผ้าโตกผ้าฐานยน่ยงมีบุญซิงเกิ์ท่านเพิ่งก็เสียออกมาเห็ดผ้าเขามาน่นเนาะพี่ทํอสำหรับไหตอนหลับผัสสงเชื่อามาจากทางไกลนําเนาะถั่วสวงบุญเดือนสามเยไทยอันนั่นปึงสีเพียนเนาะ เพื่อจะได้เทียนผึ่งเนาะเพื o, ่อจะได้เทียนผึ <c oughs> ่งการวิธีการเห็ดเทียนผึ่งเนาะพี่น้องนี่แม่นโดยเห็ดคุ้มเรอบ่แม่โอ้โอ้โดยเทียน ឋនឹងន្វើនន្វើរឡ្គງដូចបានດិញហើយប្រើមន្រើសន្វើន្វការប់ការំងរាក់កិន្វើន្វើសា มองคึงมองคึงเทียนเ้ยเรนนะเมื่อเห็นเทียนยาวอ็เป็นโดย <c oughs> อืมนอกจากสี่แดงอำลาพระจากแล้วนาอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะคา้กดกระริงดิ้งดิงให้เน่ยเด้อพี่น้องเป็นอะไรไม่ลำ จนจบขีดนาะจะจังสบายดีมาแต่หลอมาแต่หลอค่ะโอ้ยบึงดูกลูกคนอุ้มลูกเออยันเขาครบบออคือกันเอานอนเอือโอ้ตาย <laughs> คลิปนี้กับพามาเบ่งมารุมเนาะอ,องจุปุเทนคำเหลืองเนากะก็คือมาการาบนะมาสการองค์พระธาตุพูนแล้วก็พาแต่ละมาละเลาะเลนมาเลาะกิลมสุมไม่อยู่เนาะตามแข้มตะพังตามแข้มตะพังน้องเก้มน้องเนาะเกี่ลปลามาห้อาหารปลามาห้อาหารปลา นางหล่อเด็ดนัน่งเม็ดมาค่อยมานั่งเม็ดวาอาทิตย์หน้าผ้าน้องเมียนม่ยิงใหม่ใ,ในเด้อน้องเมยงเียนวะตึกโรตารี่เด้อจังขาบมา